คุณหมอคะหนูอยากจัดฟันนะคะแล้วขั้นตอนการจัดฟันทำไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ หมอโอชีวิตดีๆเพราะฟันสวยค่ะ สำหรับคนที่อยากจะจัดฟันนะคะ วันนี้หมอมาบอก หก ขั้นตอนของการจัดฟัน ดูแล้วจะได้เตรียมตัวถูก ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ซักประวัติและตรวจช่องปาก ทั้งประวัติโรคทั่วไป ประวัติโรคประจำตัว ประวัติการแพ้ยา และประวัติทางทันตกรรมค่ะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างล่ะซาร่า
ขั้นตอนที่สอง พิมพ์แบบฟันเพื่อนำไปวางแผนวิเคราะห์การจัดฟัน ขั้นตอนที่สาม ถ่ายเอกซเรย์ฟันและขากรรไกรเพื่อดูโครงสร้างใบหน้า การเรียงตัวของฟันและรากฟัน ฟันฝังฟันเกินฟันคุด เป็นต้น
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ขั้นตอนที่สี่ เตรียมช่องปากตามแผนการรักษาจัดฟัน เช่นอุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินปูน ผ่าฟันคุด เป็นต้นค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ติดเครื่องมือจัดฟันและปรับเครื่องมือทุกเดือนจนกว่าจะเสร็จ
Hey.
오빠, 답장 꼭 좀 보내줘잉.
ขั้นตอนที่หก หลังจากจัดฟันเสร็จแล้ว เราถอดเครื่องมือแล้ว เราต้องใส่รีเทนเนอร์ หรือเครื่องมือคงสภาพฟัน เพื่อป้องกันการเคลื่อนที่ของฟันกลับไปยังตำแหน่งเดิมค่ะ
Way to go! Come up and see me, darling. Hey. Oh, baby.
เพียงหกขั้นตอน แล้วก็มีฟันสวยยิ้มสดใสแล้วนะคะ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติม ฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ส่วนคนที่อยากรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับฟันสวย กดสมัครสมาชิกที่มุมด้านล่างขวาเลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ หมอโอชีวิตดีๆเพราะฟันสวยค่ะ